สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มา กินโอวัลตินดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรกินแล้วครับนี่ โอวัลตินนะครับมาทานด้วยกันเลยนะครับก็จะมีเสียงขายนั่นขายโน่นขายนี่ นะครับอยู่บาทนี่ไงขนมวันนี้ใช้อันนี้ไม่มี ปลาท่องโกไม่มีนะพี่น้องนะครับไม่มี วันนี้มีกล้วยด้วยไม่ได้กล้วยด้วย <laughs> กินกับกล้วยนี่แหละฉับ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 ตัดให้ขาด เทเข้าไปเลยนะครับ นะครับมีน้ำร้อนสำเร็จเรียบร้อยในบ้านนะครับ ในบ้านเรามีน้ำร้อนนะครับอันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำเย็นอันนี้น้ำเย็นกับน้ำร้อนสีแดง คนคนคนไปนะครับ แล้วใส่นมข้นไปนะนมข้นไป อันนี้นะขนมวันนี้ไม่มีปลาท่องโกนะครับ อะไรที่เข้ากันได้ ที่นั่นที่ทองนะ น่าอยู่ในบ้านหนาวพี่น้องไหมเนี่ย ที่เราไม่มีคลิปอะไรถ่ายไม่มีคลิปอะไรลงนะวันนี้ก็ขออนุญาตลง นั่งกินชิวๆครับป่าท่องโกนั่ง ป่าท่องโกอันนี้เหมือนป่าท่องโกแล้วกัน <laughs> ขนมนะวันนี้นะครับมันขนม จริงโอวัลตินใช่ไหมก็ กิน ตอนเช้าๆใช่ไหมร้อนๆนะครับ อากาศหนาวๆกาแฟบางคนก็ทานกาแฟเงี้ยนะเราก็จริงพี่สุทัยไม่ทานกาแฟนะ จริงมันก็จะมี พวกชาอะไรเงี้ย ชาก็มีครับแต่เราไม่ได้ ขี้เกียจทำ กล้วย ตานี ปลายหวีเหี่ยว หิ้วหวีปลายแล้วก็หิ้วมา นะ จะมากินกับ โอวัลตินก็คงไม่เข้ากันนะพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่มา รับชมครับติดตามสุทัย ชาแนลมาตลอดมานะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปออกไปอะไรก็แล้วแต่เนาะก็ มาดูให้ขอบคุณมากมายเลยนะครับเป็น อะไรที่ดีงามนะครับเราเป็น ยูทูบเบอร์ก็ช่วยกันนะครับเราไป หาเขาเขาก็มาหาเรานะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับบางทีก็ คอมเมนต์บางทีบาง ครั้งก็ไม่ได้อ่านนะครับก็ นานหลายวันอาจจะได้ตอบไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยยังไงก็ตอบแน่นอนนะรักๆทุกคนเลยนะครับ รักๆทุกคนนะครับ แล้วเราไลค์ก็มาหาสุทัยก็ขอบคุณมากมายนะครับ ซึ่งเช้าๆมาเราก็มีอะไรที่มันรองท้องถ้าเรามีงานนะครับเราก็จะว่า คนที่ทำงานนะครับก็จะมีถ้าไม่ได้ทานข้าวก็กินโอวัลตินหรือกินช านมร้อนๆอะไรไงก็ นะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับเราบางทีก็ กินอาหารสายๆมาก็ไม่ตรงเวลามันก็จะทำให้ปวดท้องอะไรเงี้ยเป็นโรคกระเพาะอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ควรกินอะไรนะครับรองท้องก่อนทุกวันนะครับเป็นสิ่งที่ดีงามเนาะ